แนะนำหนึ่งลายสำหรับลายสี่เสามีความคงทนสูงมากครับในการใช้งานไม่ว่าคุณจะใส่ลุยหรือใส่เที่ยวใส่ติดคอได้ตลอดครับแนะนำเลยครับสำหรับลายนี้เรามาดูวิธีการทำกันเลยครับว่าทำยังไงแล้วขั้นตอนการทำเป็นไงตามมาเลยครับ
มาดูกันเลยครับว่าลายสี่เสาที่ใส่ได้เป็น 10 ปีทำยังไงครับเรามาเริ่มต้นตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับก่อนเราจะไปดูกันแบบชัดๆเรามาแนะนำลายก่อนครับสำหรับเพื่อนๆหลายคนที่มองหาลายที่ใส่ทนครับหนึ่งในนั้นก็มีสี่เสาอยู่ด้วยครับแนะนำเป็นคร่าวๆเป็นแนวทางนะครับสำหรับลายสี่เสาครับสี่เสางานตันเป็นงานที่คงทนมากครับอายุการใช้งาน10 ปีครับถ้าใส่แล้วไม่ได้กำไรให้มันรู้ไปครับสำหรับงานสี่เสาครับหลังจากรีดเสร็จแล้วเราก็ทำการเผากันเลยครับ หลังจากเผาเสร็จเราจะไปดึงลวดตามขนาดที่เราได้กะเกณฑ์ไว้นะครับเราจะเผาให้ทองมันอ่อนลงนะครับเพราะว่าทองที่ถูกการรีดแล้วมันจะแข็งตัวหรือว่าคืนตัวนะครับหลังจากเผาได้ที่แล้วเราก็เริ่มทำการดึงกันเลยครับ เราจะดึงไปทีละรูครับไล่ไปทีละรูจนกว่าจะได้ตามขนาดที่เราต้องการครับการดึงลวดลักษณะแบบนี้ เราต้องดึงทีละรูหรือไล่ไปเรื่อยครับไล่จากใหญ่ไปหาเล็กครับไปจนถึงขนาดที่เราต้องการ ถ้าได้ตามเราต้องการแล้วเราก็ลงมือทำหรือว่าขึ้นชิ้นงานกันเลยครับแบบนี้ก็เรียกว่าลงมือมาแล้วครับเราไปดูเลยครับช่วงจังหวะดึงมันจะนานหน่อยนะครับ หลังจากดึงได้ที่แล้วเราก็ได้เบอร์ที่ต้องการแล้วเราก็เผาเลยครับเผาทองให้อ่อนแล้วจะไปทำการใส่ก้าปั่นนะครับ ใส่ก้าปั่นเพื่อทำห่วงครับแบบนี้เรียกว่าก้าปั่นครับเราจะปั่นทั้งหมดเลยครับเพราะเราได้กะน้ำหนักเรียบร้อยไว้แล้วครับเราก็ ปั่นไปเรื่อยๆครับปั่นจนหมดทองที่เรามีครับหลังจากปั่นเสร็จเป็นแบบนี้ครับเป็นคล้ายๆสปริงหรือว่าขดลวดเลยครับ ปั่นแล้วเราก็มาทำการตัดแบบนี้ครับ ตัดเพื่อให้ห่วงมันแยกออกจากกันครับแล้วเราก็จะไปทำการติดด้วยน้ำยาประสานครับลายนี้ก็ใช้น้ำยาประสานนะครับแต่ใช้น้อยมากครับน้อยกว่าลายทั่วไปครับบางคนก็บอกว่าสามารถกินน้ำยาประสานได้ครับมาดูกันเลยครับมันเป็นทองตันจะกินได้ยังไงครับแต่ถ้าจะตะบี้ตะบันกินจริงๆก็กินได้ครับ กินตรงหัวจรวดครับแต่สำหรับผมไม่ใช้ครับสำหรับงานสั่งแบบนี้ครับ ผมเอาทองให้คุณแบบเต็มๆครับหลังจากคุณเสียค่าแรงมาแล้วคุณให้ใจผมมาแล้วผมก็ทำเต็มที่ครับเพราะฉะนั้น น้ำประสานแบบนี้ใช้แค่1กรัมก็เหลือเฟือครับ น้อยกว่า1บาทอีก1บาทยังใช้เยอะกว่านี้เลยครับสี่เสาเส้นนี้หนัก4บาทครับ หลังจากชั่งน้ำประสานแล้วเราก็ทำการผสมครับเราจะต้มน้ำยาเปงแซใส่ไป ในน้ำยาประสานนะครับแล้วเราก็ผสมให้มันเข้ากันครับเพื่อให้น้ำยาประสานละลายง่ายครับ เราจะเขี่ยตรงปากนะครับ ตรงขั้นตอนนี้ใช้เวลาสักพักใหญ่ๆครับเรามาดูดีกว่าครับว่าลายอะไรที่นอกจากสี่เสาแล้วถึงจะใส่ได้ทนครับ ครับหนึ่งในนั้นก็มีโซ่เรือครับอันดับต้นๆครับแล้วก็กิจตันครับ รองลงมาก็สี่เสากระดูกงูหรือว่าบิดซ้ายบิดขวาครับ ลายผวายก็คงทนนะครับสำหรับงานลักษณะแบบนี้ครับส่วนลายข้าวโพดที่ผมทำประจำความคงทนน้อยนะครับ ไม่แนะนำให้ซื้อใส่กันครับสำหรับคนที่ใส่ติดคอนานๆแนะนำเป็นพวกกระดูกงูสี่เสาตันหรือว่าบิดซ้ายบิดขวาผวายพวกนี้นะฮะใส่ได้ทนครับ เรามาเริ่มกันเลยครับสำหรับการบีบหัวครับเพื่อทำการร้อยครับ ดูวิธีร้อยนะครับมันจะไม่ทนได้ไงครับเราแย่ขนาดนี้ครับเราจะแย่ห่วงที่2แล้วก็ดึงห่วงที่2ขึ้นมานะครับก่อนเราจะแย่ห่วงที่2เราจะแย่ห่วงแรกไปก่อนครับแล้วเราก็ ดึงห่วงที่2ขึ้นมาเราจะร้อยตรงห่วงที่2นะครับเพราะฉะนั้นมันเหมือนการ2ชั้นครับมันเป็นการร้อยแบบ2ชั้นครับเหมือนการตรวจไปในตัวครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่สร้อยจะยืดหรือขาดน้อยมากครับสำหรับลายสี่เสาครับสำหรับลายสี่เสาจะต่างกับบิดเบนซ์กับสี่ตองนะครับบิดเบนซ์จะใช้เครื่องทอมาก่อน1ขั้นตอนนะครับแล้วมาประกบติดครับ คุณทั้งหลายเลยเห็นว่า ลายบิดเบนซ์คล้ายลายสี่เสาครับจะคล้ายอยู่2ด้านครับอีก2ด้านไม่คล้ายนะครับมันชื่อว่าลายสี่เสาครับคำว่าเสา มันต้องเหมือนกันทุกด้านครับเราสังเกตดูดีๆครับมันจะเหมือนกันทุกด้านครับเพียงแต่สวนหัวกลับกันครับ ถ้าบิดเบนซ์จะเหมือนกันแค่2ด้านครับลายสี่ตองก็จะคล้ายๆกันนี่แหละครับแต่ความคงทนน้อยกว่าสี่เสาหลายเท่าตัวครับ เพราะว่าบิดเบนซ์ใช้เครื่องทอมาก่อนครับแล้วเครื่องทอ ตอนที่เราติดห่วงมันอาจจะใช้แรงอัดอันนี้ผมไม่รู้แน่ชัดนะครับแต่ว่าใช้เครื่องมาก่อนครับหลังจากร้อยเสร็จเราจะ ทำการเผาแบบนี้นะครับเผาเพื่อแต่งทรงครับหรือว่า ทำให้มันเท่ากันเพราะว่าตอนเราร้อยมันไม่เท่ากันทุกอย่างครับเรามาใช้แป้นดึงแบบนี้ครับเพราะแป้นรูมันเท่ากันอยู่แล้วครับเราจะดึงเป็นจำนวน2รอบครับเพื่อให้ห่วงมันออกมาเสมอกันหลังจากดึงเสร็จแล้ว ดูแล้วว่าสร้อยมีความสวยและทน เราก็ทำการติดหัวท้ายกันเลยครับแบบนี้เรียกว่าหัวจรวดครับ เราจะม้วนหัวจรวดแบบนี้นะครับเราจะมีก้าเฉพาะไว้ม้วนหัวจรวดนะครับ หัวจรวดมาใหม่ๆก็จะเป็นลักษณะแบนๆแบบนี้แหละครับเราก็จะม้วนให้มันเป็นรูปทรง หัวจรวดหรือว่าหัวท้ายครับก่อนเราจะไปติดเข้าสร้อยครับสำหรับลายสี่เสาแบบนี้ มี2แบบครับ มีทั้งตันและโป่งครับโป่งก็จะทนน้อยกว่าหน่อยแต่ก็ทนกว่าบิดเบนนะครับสำหรับลายสี่เสาครับตันก็ทนเยอะหน่อยครับทนหรือไม่ทนยังไง โป่งกับตันต่างกันยังไงครับโป่งจะมีความที่ใหญ่กว่าครับและความคงทนจะน้อยกว่าครับ ตันเล็กกว่าแต่ทนกว่าครับเหมือนสลิงเลยครับ เรามาติดหัวท้ายหรือว่าห่วงร้อยตะขอนครับผมจะติดลักษณะแบบนี้ติดใส่เข้าไปก่อนเลยครับ แล้วเราจะไปทำการติดเข้าสร้อยครับ อย่าเพิ่งเข้ามายังบรรยายไม่จบขอเวลาอีกหน่อย อย่าเพิ่งเข้ามา ขอเวลาอีกนิดหนึ่งครับมีคนเข้ามาขัดฟิลครับเดี๋ยวไปต่อครับห้ามแล้วไม่ให้เข้ามาครับ ครับเราแปะ965ครับบอกว่าอย่าเพิ่งเข้ามาหลังจากแปะ965เสร็จแล้วเราก็ทำการติดลักษณะแบบนี้ครับ เราจะติดล็อกก่อนครับเพื่อไม่ให้มันแยกออกจากกันครับห่วงแบบนี้จะแยกออกไม่ได้ครับไม่ใช่ลายบิดเบนครับถ้าสำหรับลายบิดเบน จะแยกออกจากกันครับติดเสร็จแล้วเรามาบีบกันหน่อยหนึ่งครับ แล้วเราก็จะใส่กับหัวจรวดแล้วก็ติดด้วยน้ำยาประสานครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะหลุดน้อยมากครับ ทุกอย่างที่พูดมาทนไม่ทนอยู่ที่ช่างเช่นเดียวกันนะครับถ้าช่างทำไม่ดีทุกอย่างก็จบครับเพราะฉะนั้นช่างนี่เป็นตัวแปรสำคัญสำหรับงานจะทนหรือไม่ทนนะครับผมไม่ได้บอกว่าผมทำดีนะครับแต่ช่างทุกคนทำดีทุกคนครับแต่บางคนก็ทำแบบไม่ดีก็มีครับจากประสบการณ์ที่ผ่านมาครับ โรงงานแต่โรงงานมีช่างหลายกลุ่มครับ ช่างบางคนก็ทำดีครับผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ทำดีครับยอตัวเองหน่อยครับไม่ว่ากันนะครับสำหรับลักษณะแบบนี้ครับเราต้องมีการยอปอปั้นตัวเองบ้างครับ เราจะติดแบบนี้ครับติดเพื่อให้มันอยู่ครับแล้วเราจะเช็คดูให้ดีครับการทำแบบนี้ผมจะเอากระดาษทรายขัดรูปนะครับเพื่อไม่ให้มันมีสะดุดครับ เพื่อให้รอยที่สะดุดหรือรอยไม่ดีออกไปครับลูดด้วยน้ำยาประสานครับ ลองดูเลยกันครับความคงทนของมันครับ ใส่หัวท้ายเสร็จแล้วเราจะมาทำการ กะตะขอหรือว่าตีตะขอครับหลังจากกะได้น้ำหนักแล้วเราก็ทำการตีตะขอกันเลยครับ แบบนี้เรียกว่าตีตะขอครับหลังจากตีเสร็จเราจะทำการคึงครับคึงหรือกิ้งครับกิ้งลบเหลี่ยมตอนตีครับ ก่อนเราจะไปหักเป็นรูปตะขอทรงตัว M ครับ วิธีหักก็ไม่ยากครับสำหรับคนเป็นถ้าคนไม่เป็นก็ยากพอดูครับ ดูไปพร้อมกันครับสำหรับการหักตะขอครับ จะไปทีละขั้นตอนครับหลังจากเราหักหัวและทำหัวเสร็จแล้วเราก็จะทำการงอเข้านะครับ แล้วเราจะมาเผาอีกทีเพื่อให้ทองมันอ่อนแล้วมางอเข้าก้าแบบนี้นะครับเพื่อให้ท้องมันออกมากลมครับ ใกล้เสร็จเต็มทีครับสำหรับงานสี่เสาตันครับ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วครับสำหรับการหักตะขอครับ งานที่ออกมาได้ก็จะประมาณนี้ครับ แต่ความ
จบปัญหาเรื่องสร้อยหมองคล้ำดำครับ จบปัญหาด้วยน้ำยาขัดเงามาวิน มาพร้อมลูกขัดอันทรงพลังข้อควรระวังบิดเบนซ์ซีตองฟิชโชทาโร่งานฝังเพชรฝังพลอยลงยาเราไม่แนะนำให้ใช้นะครับ ย้ำนะครับเราไม่แนะนำให้ใช้ครับ